ชุดตัวเลขอันตรายในเบอร์โทรศัพท์ รหัส ATM เลขทะเบียนบ้าน เลขทะเบียนรถ เราไปดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างที่ต้องระวัง กดติดตามช่องหมอณียิปซีร่ำรวยให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะพี่น้องทุกท่าน วันนี้หมอณีจะมาพูดถึงเลขอันตรายที่ควรระวังนะคะ คู่เลขเหล่านี้จะอยู่ในเบอร์โทรศัพท์ เลขทะเบียนรถ ทะเบียนบ้านนะคะ หรือว่ารหัส ATM ต่างๆนะคะ ก็พี่ๆน้องๆก็ลองเข้ามาเช็คดูนะคะ ถ้าเกิดมีก็เปลี่ยนเป็นเลขมงคลได้นะคะ เรามาดูกันเลยค่ะว่ามีเลขอะไรบ้างนะคะ เลขที่อันดับแรกคือ 00 01 02 03 06 07 08 10 12 13 18 20 21 27 30 31 33 34 37 43 48 57 58 60 66 67 68 70 72 73 75 76 77 80 81 84 85 86 เลขนอกนั้นที่หมอณีไม่ได้พูดถึงก็จะมีกลุ่มที่ว่าระมัดระวังน้อยหน่อยนึงหรือว่าเป็นเลขมงคลไปเลยนะคะ ก็ไปดูชุดตัวเลขที่หมอณีทำคลิปไว้ก่อนหน้านั้นนะคะ ว่าเป็นเลขมงคลแล้วก็เลขที่รองลงมานะคะ ก็ลองกลับไปดูย้อนไปดูคลิปก่อนหน้านั้นได้นะคะ เอามาเปรียบเทียบกันนะคะ แต่สำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปที่เป็นตัวเลขที่ค่อนข้างจะอันตรายแล้วต้องระวังนะคะ อย่างเช่น 00 เนี่ย 00 นี่คือ 00 คือความว่างเปล่านะคะ เป็นการสูญเสียหรือว่าการเจ็บป่วยแบบนี้นะคะ บางคนนี่คือที่เคยเห็นนี่เลข 00 นี่ส่วนมากจะไม่ค่อยสบายนะคะ สุขภาพจะไม่ดี บางคนก็เป็นมะเร็งเลยอะไรแบบนี้นะคะ ก็ข้อควรระวังก็ลองดูนะคะ ลองเลี่ยงได้ก็เลี่ยงได้เลยนะคะ 01 02 03 06 07 08 10 พวกนี้นะคะก็คือไม่ดีไม่แนะนำเลยให้มีไว้ในเบอร์โทรศัพท์หรือเลขทะเบียนบ้านทะเบียนรถนะคะ ATM นะคะ 12 13 18 20 21 อะไรพวกนี้นะคะ ก็ไม่เหมาะเลย แล้วก็อย่างเช่น 2772 เลขกลุ่มนี้จะเป็นเลขที่ว่าเก็บเงินไม่อยู่หมุนเงินนะคะ พยายามจะเก็บเงินแล้วแต่ว่าทำให้มีการใช้จ่ายออกไปอะไรแบบนี้นะคะ 3003 อะไรเงี้ย กลุ่มประมาณนี้ก็จะเป็นเลขเกี่ยวกับอุบัติเหตุการสูญเสียนะคะ 3121 อะไรประมาณเนี้ยค่ะ เลข33นี่ก็คือประมาณว่าทำอะไรต้องพึ่งตัวเองพึ่งคนอื่นไม่ได้คือเราเป็นเลขของความขยันนะคะต้องขยันด้วยตัวเอง3443จะเป็นเลขของการทะเลาะเบาะแว้งนะคะก็ต้องระวังด้วย4884ก็เป็นเลขของการที่ว่า คือดาวพุธกลางวันกลางคืนอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะเขาจะวางใช้วางในสำหรับ กลุ่มที่มีอาชีพเป็นทนายความหรืออะไรแบบนั้นนะคะแต่ว่าถ้าคนทั่วไปไม่แนะนำให้ใช้นะคะเพราะว่ามันจะมีความขัดแย้งในตัวเองแบบนี้นะคะ57 58 85 58อันนี้ก็คือเขาเรียกว่าเลขของการจากลาหรือการมีคดีความปัญหานะคะ ถ้ามีก็ ลองปรับเปลี่ยนได้เลยนะคะเลขนี้ก็คือถ้าเกิดคนที่มีคู่เขาเรียกว่าเลขของแม่ไม้พ่อไม้อะไรแบบนี้นะคะเลขของการจากลาคือไม่จากเป็นก็จากตายอะไรแบบนี้ค่ะหรือเลขของการ มีปัญหาคดีความขัดแย้งแบบนี้นะคะ แล้วเลข1881นี่ก็คือเลขของการถูกหักหลังอะไรแบบนี้ความหมายนะคะ66 66นี่เป็นเลขของความเศร้านะคะ ความรักไม่สมหวังความเศร้าความเศร้าหมองให้ระวังด้วยนะคะ66 67 68คล้ายๆกันนะคะ68 86 76อะไรแบบนี้นะคะจะเป็นการที่ว่า76 67เนี่ยเป็นการที่ว่าการ ได้เงินมาแล้วเกิดการใช้จ่ายอย่างฟุ่มเฟือยหรือว่ามีช่องทางให้เงินมันออกนะคะพี่น้อง เงินจะไม่ค่อยอยู่จะมีเหตุให้เราต้องใช้จ่ายบางครั้งจ่ายกับสิ่งอะไรที่ไร้สาระแบบนี้ค่ะหรือว่าถ้าเกิดว่า6886เนี่ยบางครั้งอาจจะ เรื่องของคนที่มีคู่แล้วก็คู่ก็เจ้าชู้อะไรแบบนี้นะคะต้องระวังด้วยนะคะก็ เลขอีกตัวหนึ่งที่ต้องระวังเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะพี่น้องคือเลข77ค่ะเลขคู่77นะคะ77หมายถึงว่าคู่ทุกข์คู่ยากนะคะคู่ความลำบากยิ่งถ้าเกิดมีศูนย์มาอยู่ด้วยนี่พี่น้องต้องรีบเปลี่ยนทันทีเลยนะคะเพราะว่า ถ้าเกิดดวงเราไม่ดีนี่ทุกอย่างถาโถมมาเลยนะคะเขาเรียกว่าเลขของกรรมของเวรนะคะพี่น้องก็ เอาไปพิจารณาดูนะคะถ้าเกิดมีก็ แนะนำว่าเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนเลยนะคะ80เนี่ยค่ะ85 86อะไรเลขกลุ่มนี้ชุดนี้ทั้งหมดเลยนะคะเป็นชุดที่ หลีกเลี่ยงได้ควรจะหลีกเลี่ยงนะคะพี่น้อง ก็ลองพี่น้องลองเอาไปปรับดูแล้วก็เอาไปเทียบกับ คู่ชุดเลขมงคลดูได้นะคะแล้วก็เทียบกับเลขประจำวันเกิดด้วยนะคะที่หมอณีทำคลิปไว้ก่อนล่วงหน้านี้นะคะก็ถ้ามีอะไรก็ อยากซักถามเพิ่มเติมก็คอมเมนต์มาใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะพี่น้องหมอณีจะกลับมาตอบให้นะคะ ก็ขอบพระคุณพี่น้องทุกท่านก็ขอให้ทุกอย่างเจริญรุ่งเรืองราบรื่นนะคะสุขสมหวังทุกท่านนะคะ พี่น้องสามารถนำความรู้ตรงนี้ไปบอกต่อเพื่อนๆพี่น้องที่รู้จักได้เลยนะคะ สามารถไปแนะนำต่อได้หรือว่าใครจะสะดวกแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆดูก็ได้นะคะ ก็จะเป็นบุญกุศลอีกอย่างหนึ่ง ถ้าเกิดว่าคนรู้จักของเราญาติพี่น้องเราเพื่อนเราเขาเอาไปปรับใช้แล้วชีวิตเขาดีขึ้นแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ได้เป็นบุญกุศลอย่างหนึ่งเลยนะคะ พี่น้องโดยที่ว่าเราไม่ต้องจำเป็นต้องไปเสียเงินเสียทองเลย เราให้ความรู้ ในเรื่องดีๆ แล้วก็ชีวิตของคนเหล่านั้นเขาดีขึ้นนะคะ เขาก็จะมาขอบคุณเรา แล้วก็บุญกุศลตรงนั้นก็จะเกิดอานุภาพ แล้วก็ส่งผลมาให้กับเราเหมือนกัน บางครั้งถ้าเราติดขัดหรืออะไรก็จะมีคนมาบอกมาคอยให้คำแนะนำดีๆกับเราได้เช่นกันนะคะ ก็ขออนุโมทนากับทุกท่านทุกดวงจิต ทุกพลังศักดิ์สิทธิ์ทุกท่านเลยนะคะ ขอให้ สิ่งต่างๆ คลี่คลายไปในทางที่ดีนะคะสำหรับท่านที่มีความสุขขอให้มีความสุขร่ำรวยยิ่งยิ่งไปสำหรับท่านที่ยัง เกิดสภาวะอะไรบางอย่างก็ขอให้ทุกอย่างคลี่คลายไปในทางที่ดีอย่างมหัศจรรย์ทันใดนะคะ สาธุสาธุสาธุกราบขอบพระคุณทุกการติดตามนะคะ จากหมอณียิปซีร่ำรวยขอบคุณมากเลยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ